ครับก็ผม TnK ครับก็อย่างที่ทราบกันผมได้รับคำท้า The Ice Bucket Challenge จากนายอาร์มมา ก็แน่นอนครับ ผมรับคำท้าครับนายอาร์มก็ตอนนี้ผมได้ donate ให้กับโครงการดีๆอย่าง เอ แอล เอส ไปแล้ว ก็เดี๋ยวมาเตรียมตัวหนาวได้เลยครับ ครับก็ ตามธรรมเนียมประเพณีของ Ice Bucket Challenge ผมก็ต้องท้าต่อไปอีกสามคนนะฮะ ก็ตามนี้เลยครับ คนที่หนึ่งฮะ เพื่อนสนิทของผมนี่ตั้งแต่ร่วมแข่งกันมาก็มิทรัสลาเคลครับผม อ่า ส่วนคนที่สองก็ไม่ใช่ใครอื่นใดครับ ก็ผู้ผู้ที่เคยร่วมทีมด้วยกันครับอเวกบังเซลโรตีครับ ส่วนคนที่สามครับ เป็นรุ่นพี่ที่ผมเคารพตั้งแต่ทำงานร่วมกันมาก็พี่โอเอเซซอฟครับผม ครับ ก็แค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ